Win NFT Hero เกมบน chain TRON เกมแรกที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก รวมถึงตัวเกมนี้สามารถเล่นได้ฟรีด้วยครับ และนี่คือเกมต้นน้ำที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้NATEE CHALEECHATนะครับ วันนี้อยู่กับ Win NFT Hero เกมนี้มาใหม่นะครับ ต้องบอกมาใหม่นะ แล้วผมไปเช็คมาแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นเกมจีนด้วย อ่ะ ไม่แน่นะ ตอนนี้ก็เกมจีนก็มาอยู่นะ จะไปดูถูกก็ไม่ได้นะ โอเคครับตัวเกมนะครับ ขออนุญาตแบบพูดแบบคร่าวๆก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในรายละเอียดกัน เป็นเกมที่อยู่บน chain หลาย chain มากครับ ไม่ว่าจะเป็น BSC หรือ TRON ก็ตาม ตัวเกมคือคุณต้องมี NFT ที่เป็นตัวละครฮีโร่แบบนี้ครับ เหมือนอารมณ์เป็นหมากรุกแล้วกัน เป็นตัวหมากรุกเหมือนมิ้นเพื่อเอาตัวละครหนึ่งตัว แล้วตัวละครพวกนี้ครับผมไปทำการต่อสู้กับคนอื่นๆ แต่ต้องบอกก่อนครับว่าสายฟรีก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน โอเค มาเรามาเข้าเรื่องเลยคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยครับ มาครับผมตัวเกมนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะ อาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยแตกต่างกับเกมอื่นๆ สักเท่าไหร่นัก แต่ว่าเป็น GameFi ที่ผมมองว่าคือผมยังไม่เห็นการแจกเหรียญของเขานะ เพราะเกมยังไม่เปิด แต่ผมมองว่าเป็น GameFi ที่น่าจะอยู่ได้นานพอสมควรเลย และสำคัญคือมันเล่นฟรีก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟัง โอเคครับ อันดับแรกเขาบอกว่า pay free to get discount NFT hero part 2 all star mode experience or NFT hero part 3 dungeon to recovery rare material part 4 trading material and hero between player แล้วก็ coming soon พูดง่ายๆคือเฟสแรกนะครับ เฟสแรกของเกมนี้ก่อนนะ คุณก็จะสามารถเล่นเพื่อรับในส่วนของส่วนลด NFT Hero พอมา part 2ครับ ก็จะเปิดโหมด All Star ซึ่งโหมด All Star มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็พาไปดูอีกทีนึงในส่วนของ White Paper อีกทีนึงครับ part 3ครับ ก็เปิดระบบเพิ่มครับ เป็น dungeon เพื่อตามหาในส่วนของMaterial ต่างๆ part 4เป็นการ trading Material รวมถึงฮีโร่ระหว่างตัวผู้เล่นด้วยกันเอง โดยไม่ผ่านตลาดเพราะตอนนี้ตลาดเปิดแล้ว <laughs> ต้องบอกตลาดเปิดแล้วเกมไม่เปิดตลาดเปิดแล้วไอ้เหี้ยครับท่าน อันนี้เขาบอกเขาให้คำนิยามตัวเองว่าเป็น GameFi NFT เลยนะ ก็แล้ว chain เนี่ยผมว่าผมโดนหลอกกับ chain นี้มาเยอะ <laughs> หลายๆคนที่จะเห็นผมมานะที่จะเล่นพวก USDT ต่างๆนานา ผมจะโดนหลอกจาก chain นี้มาเยอะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับตรงนั้น <laughs> ต้องบอกก่อนไม่ได้เกี่ยวกันเดี๋ยวก็ว่ากันว่าเฮ้ย chain นี้แม่งหลอกแน่นอนเนาะก็ไม่ขนาดนั้นนะครับใจเย็นๆนะตัวโปรเจกต์โกง <laughs> ไม่ใช่ตัวที่อยู่บน chain โกงนะครับผม เกี่ยวกับเกมครับ ผมพูดง่ายๆเลยนะ เป็นการเหมือนวางหมากรุกอะครับ เอาตัวละครไปวางตามช่องต่างๆ แล้วก็ผลัดกันสู้ แบบนี้เลย แค่นั้นเลยผลัดกันสู้จริงจังเลยแบบ real time เลย จบเข้าใจง่ายเลย ตัวละครเขาบอกว่า NFT ก็จะมีฮีโร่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 อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวผ่านไป <laughs> ก็ว่าอยู่ partner ครับ อย่างที่บอกครับ มี TRON มี Ethereum Binance แล้วก็WinKilling ที่ผมเนี่ยจำชื่อคุ้นๆอยู่นะ ตอนนี้ผมชื่อคุ้นๆแล้วก็ BitTorrent นะครับผม แล้วก็ แอป NFT โอเค อ่ะสำคัญนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของMarketplace แล้วกัน เพราะว่าผมเล่นเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง กด Play Now แล้วเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราถ้าจะเล่นก็คือต้องเล่นใน Mac Android หรือ Windows เท่านั้น ซึ่งทุกอย่างจะเป็น Coming Soon ทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถเข้าเกมได้ในตอนนี้ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ Marketplace นะครับผมนี่ Total Sale ตอนนี้ขายอยู่ 2 คนเท่านั้นเอง มีขายอยู่ 2 คนเองโหไม่เห็นเลยนะ อยากเห็นมากกว่านี้จังเลย <laughs> Dashboard อ่ะ ดูตรงนี้ Marketplace เราจะเห็นตรงนี้เดี๋ยว ผมอะบอยพยายามดูนะว่าราคาอยู่ตรงไหนแต่ผมมาหาไม่เจอเว้ยอันนี้เป็นในส่วนของตลาดแล้วก็จะมีตัวละครขึ้นมา ตัวละครจะมีความแตกต่างกัน มีเรื่องของยีน มีเรื่องของยีน คุณอาจจะได้ยีนจากซาโตชิ นากาโมโตะ คุณอาจจะได้ยีนจากเล่าปี ลิโป้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ต้องบอกประมาณนี้ ตัวเกมจะธีมประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหม body part จะมีบอกว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงอ่ะก็ว่ากันไปนี่ ผมชอบนะ ตัวเกมน่ารักเนี่ยครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นทรงหมากรุกนิดนึงนิดนึงนะครับผมอ่ะไปดูกันต่อเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ white paper ซึ่ง white paper ขออนุญาตดูเลย ทีละตัวทีละส่วนทีละส่วนเลยนะ เพราะว่าตัวเกมเขาน่าสนใจ ถ้าเกมไหนน่าสนใจผมจะเล่าให้ฟังค่อนข้างจะเยอะนิดนึง อันนี้about เกี่ยวกับตัวเกมผ่านไม่พูดถึง <laughs> ไม่มีเหตุผลที่ต้องพูดถึงใดๆทั้งสิ้น โอเคครับ ตัวเกม Win NFT Hero ก็คือที่เขาบอกครับ มันคือ GameFi NFT จบผ่าน เราสามารถเล่นได้แบบ Free to Play หรือว่า Pay and ECO ก็พูดง่ายคือการเล่นเพื่อ earn เหรียญของเขาในเกมนั่นแหละครับ เขาบอก in the Tron Metaverse เดี๋ยวผมให้จะพาไปดูภาพค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ อันนี้เราไม่พูดถึง vision ความนู่นนี่นั่นเราไม่ผ่านไม่เอาผ่านเลย Marketplace ผมพาไปดูมาแล้วนะแต่เมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นผ่านเราไม่ต้องพูดอะไรมากผ่าน เราจะเล่นเกมนี้ได้คุณต้องล็อกอินผ่านMetaMask นะครับ ในส่วนนี้ NFT Hero ครับ เราจะมาดูกันที่ผมบอกเลยมันน่าสนใจเพราะว่าจะมีหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็น ธรรมดา rare super rare SSR และก็ UR หนึ่งก็เป็นระดับของตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วที่เราก็รู้กัน
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทีระอยู่กับของดี 1 2 3 อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลจิเบลตาเบอรี่ซีสุขภาพผิวดีฉ่ำน้ำยับยั้งกระบวนการแก่ชรา ลบเลือนริ้วรอยทั้ง 7 ประการ ชะลอการเติบโตของเชื้อไวรัสในระบบหายใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้โอ้โห
โอ้โห
เป็นของดีที่ควรบอกต่อจริงๆ ฝากเลจิเบลไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เเนี่ยครับระดับของตัวละครที่มันจะแตกต่างกันนะเนี่ยตัว N ก็จะเป็นตัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะมี UR ไหมเปิดดูดิไม่มี R SSR มีไหมไม่มี SR มีไหมเนี่ย SR เป็นสีนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้เห็นกันชัดๆนะโอเค แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันจะมียีนต่างๆนานาอย่างเช่นอันเนี้ย มีเป็นยีนบรูซลีที่ผมอ่านออกนะชาลีแชปปิน นิวตัน อะไรนะเนี่ยเทสลาคืออะไร <laughs> แล้วก็มีพวก crypto ต่างๆนานาครับเนี่ยอีลอน มัสก์นะครับซาโตชินากาโมโตะ มีพวกจักรวรรดิต่างๆ Empire Queen เยอะแยะมากมายเลยต่างๆนานานะครับเยอะแยะคือตัวเกมจะเน้นในส่วนของการยีนแล้วก็ยีนเพื่อจะสามารถเอามาแบบเอามาใช้สู้ต่างๆนานาได้ ต่อตัวเกมก่อนเราตัวเกมก่อนใจเย็นคลาสครับมีทั้งหมด11แบบนะตอนนี้นะย้ำก่อนว่าตอนนี้มี Fighter Warrior Archer Mage Assassin The Fool คนโง่ แล้วก็นายช่างใหญ่ <laughs> Scholar Wizard Guard แล้วก็ Gunman นะครับแต่ละตัวมีความสามารถแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น Fighter ก็จะมีHP ที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึง Warrior มี Attack Speed ที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง จะมี boost ต่างๆ Attribute ก็จะเป็นพวกค่าต่างๆ ที่อยู่ในตัวละครตัวนั้นๆนะครับ มี HP Defense อะไรพวกนี้ปกติเราไม่พูดถึงผ่านไป อีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือ skill ครับก็บอกว่า total 58 hero skill มีทั้งหมด 58 นะครับ มี category แยกกัน5 category 5 แบบ 5 ประเภท พูดภาษาอังกฤษยากก็ไม่พูดนะ มี attack control healing แล้วก็ buff แล้วก็ debuff ด้วยนะครับผมนี่คือ skill ที่แยกมา 5 หมวด อีกอันนึงจะเป็น bond นะครับ bond ตัวนี้คือเป็นพันธสัญญา พูดง่ายๆแล้วกันเหมือนประมาณว่าผมมีทหารหนึ่งต้อง combo อยู่ข้างๆกับทหาร2ถึงจะได้ buff พิเศษอ่ะเนี่ยครับผมคือ bond ของเกมนี้แบบนี้เลย อีกอันหนึ่งครับจะเป็น equipment นะครับผมเราก็คือง่ายๆเลย ถ้ามีอาวุธโจมตีเยอะขึ้น ถ้าใส่หมวกก็จะมีเลือดเยอะวุธ HP hit point อะไรเงี้ยมีส่วนหน้าอกก็จะเป็นบวก defense นะส่วน อะไรนะกางเกงก็จะบวก magic ป้องกันอะไรประมาณนี้แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย นี่คือตัวเกมค่อนข้างจะสวยนะ ภาพค่อนข้างจะสวยที่อยู่ในเกมมันให้อารมณ์ธีมแบบ Metaverse นะครับ ก็คือเราสามารถพูดคุยเดินเล่นด้วย แล้วก็สามารถแข่งขันกันได้ นี่คือตัวเกม ผมจะพาไปดูในส่วนของโหมดที่เปิดที่ตอนนี้ก็คือโหมด PVE PVE มีอะไรบ้างมี Forest กับ บึงมี 2 อันเท่านั้น ผมไม่ขอพูดในส่วนของรายละเอียดว่าเนี่ยมันมีตัวอะไรอะไรอะไรยังไงบ้างก็ตามไปดูกันได้นะครับ อย่างเนี้ยสมมติ Family 1คุณจะเจอกับ Mushroom Family อ่ะ Family 2ไอตัวโคนโคนเนืดๆอันที่3จะเป็นพวก Stone Man ถ้าเป็นบึงคุณจะเจอ หอยทากตัวใหญ่ กบตาแดง แล้วก็อะไรเนี่ย Fishman Family นี่ผมไม่แน่ใจ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นในโหมดที่เปิดขึ้นตัวแรกนะ ก็คือโหมด PVE นะครับผม ทุกคนสามารถเอาไปต่อสู้ได้ โหมด All Star ครับ All Star ก็คือจะเป็นตัวโซนที่เอาไว้เหมือนจัดวางตัวละครนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบ โซนแบบตรวจสอบเช็ค แล้วก็อันนี้จะไปอัปเกรดตัวละคร ตัวละครอัปเกรดก็คือ max อยู่ที่ 3 ดาวนะตอนนี้ แล้วก็อย่างที่บอกครับ bone คือคุณต้องมีแบบใน A บวกกับใน B ถึงจะได้ buff พิเศษ นี่ก็คือโซนวางตัวละครต่างๆนานาที่ผมบอกว่ามันเป็นหมากรุกก็จะเป็นธีมประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยธีมแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นในส่วนของใส่พวก equipment ด้วยโอเค อีกอันนึงอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่คิดว่าตัวยังไงตัวเกมก็ยังไม่เปิดนะครับหน้าจออีกพักหนึ่งเพราะฉะนั้นพักขออนุญาตผ่านไปก่อน อีกอันนึงครับ อย่างที่บอกว่าจะมี dungeon ผมมาใน stage ที่ 3 หรือ 4 เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ก็จะเข้าไปเจอพวก dungeon ต่างๆ นานาหาอุปกรณ์หาแร่ ซึ่งตรงนี้จะเน้นไปในส่วนของพวก material ต่างๆ นานาครับ mission ผมพูดง่ายๆคือ mission ก็คือเหมือนเป็น daily quest daily อะไรพวกนั้นที่เราทำต่อวันต่อวันเพื่อได้รับของรางวัลครับ โดยปกติตรงนี้ก็จะเป็นคนที่ ไม่ เล่นฟรี <laughs> บอกว่าเล่นฟรีสามารถเล่นได้ โอเคครับ อันต่อมาก็คือตัวเหรียญต้องบอกว่าตัวเหรียญมองดีๆเนี่ย โอ้โหเหรียญมี5เหรียญเลยเหรอ ที่จริงก็มีแค่2เหรียญนะ เหรียญที่มันอยู่ในเกมก็จะเป็น TRTB TRTB ก็จะเป็นเหรียญที่อยู่บน chain TRON นะครับ เป็นเหรียญที่ใช้ในเกมเอาไว้ใช้เกี่ยวกับตัวละครในเกม NFT Hero อันที่2ครับ EPT เป็นเหรียญที่ได้จากการที่เราเดินต่อสู้ในโหมด PVE ง่ายๆเลย ส่วน 2 เหรียญบน เหรียญบนคือ TRX ก็คือเหรียญที่เราใช้กันในปกตินั่นแหละ ที่เรารู้จักกันที่เหรียญบน chain TRON นั่นแหละ อันที่ 2 ครับเป็นเหรียญ WIN ก็จะไปอยู่ใน chain TRON เหมือนกัน แต่เหรียญนี้ก็มีอยู่มานานแล้วของ Wink Link ของ Wink Link ตัวนี้ โอเค ผ่านไป อันที่ 6 ก็ไม่ต้องพูดถึงผ่าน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 ไป โอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมที่ผมพาไปดูนี่คือ Win NFT Hero ก็ น่าเล่น ต้องบอกว่าน่าเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวนะ ตัวเป็นตัวแล้วก็มาจัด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 วางแล้วก็ผลัดกันสู้ แค่คิดก็สนุก <laughs> ผมบอกเลย ประมาณนี้นะครับในส่วนของวันนี้ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ ในวันอาทิตย์นี้ผมจะเป็นคอนเทนต์ แยกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการหาเงินออนไลน์อีกรูปแบบหนึ่งเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับใครหลาย ๆ คนยังไงก็ขอฝากในส่วนของคอนเทนต์วันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ